ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งค่ะกบทานตัวนี้เป็นตัวช่วย เพราะว่าเราอยากมี energy เนาะเราเวลามาออกกำลังกายแล้วเราเหนื่อยง่ายมาก แล้วก็เรารู้สึกว่าเซลล์เราไม่มีพลังงาน หลายคนที่เป็นนักกีฬาที่ไปออกกำลังกายไปวิ่งไปตีกอล์ฟหรือแม้กระทั่งมาที่ฟิตเนสก็ตามเนี่ย เวลาเราวิ่งสังเกตไหมคะ อายุเรามากขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วเราจะหา Energy Drink ที่มัน boost พลังงานเรา บางคนก็ดื่มพวกเครื่องดื่มชูกำลัง บางคนก็ดื่มเลือกที่จะดื่มเจล หรือว่าทานอะไรที่ให้พลังงานสูงเร็วๆ ชูตน้ำตาลชูตเยอะๆ อย่างนั้นนะ ซึ่งมีผลไม่ดีต่อร่างกายของเราแน่นอนค่ะสำหรับกบแล้วกบก็ชอบนะคะ Energy Drink เพราะมันทำให้เราสดชื่นนะคะกบเลือกที่จะทาน Smart Energy ตัวนี้จะเป็นมัทฉะเป็นชาเขียวนะคะ เวลาดื่มก็จะผสมน้ำแบบนี้ดื่ม ก่อนออกกำลังกายประมาณสัก ยี่สิบ นาที แล้วหลังจากนั้นผมก็จะจิบระหว่างออกกำลังกาย เพราะผมชอบนะคะ อร่อย รสชาติดี เปรี้ยวๆ รสชาติคล้ายๆกับผสมแอปเปิลเขียวลงไป ใครที่เป็นคนชอบความสดชื่น ต้องไม่พลาดเลยค่ะ ที่สำคัญ super antioxidant นะคะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ ทำให้เราไม่ป่วยง่าย เพิ่มภูมิต้านทานให้เราได้ด้วย มากกว่านั้นคือยืดเทโลเมียร์ อันนี้แอบกระซิบนะ เป็นเคล็ดลับใครอยากชะลอวัยค่ะ ยืดเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น ชะลอวัยได้ แล้วก็ boost metabolic ภายในของเราด้วยค่ะ ดื่มซองเดียวแล้วก็ได้เยอะแยะมากมายแบบนี้ แล้วก็พร้อมจะออกกำลังกายให้สนุกในทุกๆวันค่ะ